ฉะนั้นจะพ้นจากปฏิจจสมุปบาทได้ปฏิจจสมุปบาท ได้ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังจนถึงปฏิจจสมุปบาทที่หมุนหมุนลิ่งลิ่งลิ่ง ก่อให้เกิดทุกข์กิเลสตัณหาทุกข์โศกเศร้าเสียใจแคบแค้นใจเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ก็ ทุกปัจจุบันขณะเนี่ย ไอ้ตัวนั้นแหละตั้งแต่อวิชชา ไปเลยเป็นต้นไปทุกตัวล้วนแต่เป็นสังขารปรุงแต่งหมด แต่ธรรมชาติของรู้มันก็ได้แต่รู้ รู้ปฏิจจสมุปบาท แต่มันไม่หลงไม่เป็นปฏิจจสมุปบาทได้หรอกเพราะว่าธรรมชาติรู้มันไม่มีตัวตนของผู้ที่หลง มันก็ได้แต่รู้ปฏิจจสมุปบาท แม้ไม่มีปฏิจจสมุปบาทแล้ว มันเป็นสังขารในขันธ์ห้าซึ่งพุทธเจ้าก็มีสังขารในขันธ์ห้าซึ่งพ้นจากปฏิจจสมุปบาทแล้ว คือไม่มีตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่นแล้วแต่สังขารในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยังเป็นธรรมชาติเกิดดับอยู่ แต่พระองค์อ่ะเข้าถึงธรรมชาติที่ได้แต่รู้ สังขารของขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทุกปัจจุบันขณะ ได้แต่รู้เป็นรู้ไม่ได้เป็นขันธ์ห้าเลยไม่เพราะว่าเป็นรู้ขันธ์ห้าไม่ได้ยึดถือขันธ์ห้าเพราะว่าเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้ขันธ์ห้า เป็นธรรมชาตินะไม่ใช่เป็นตัวของพระองค์พยายามให้เป็นสักแต่ว่ารู้ขันธ์ห้า เป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้ขันธ์ห้าเพราะเป็นธรรมชาติของนิพพานนั่นที่ได้แต่รู้ แล้วก็รู้ว่า ธรรมชาติของขันธ์ห้าเนี่ย มันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับที่เรียกว่าวิสังขาร นั้นพระองค์เนี่ยรู้แจ้งทั้งสังขาร และทุกปัจจุบันขณะมีธรรมชาติที่เกิดดับ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกปัจจุบันขณะ แม้แต่กิริยาการรู้ ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นสังขารเกิดดับทุกปัจจุบันขณะ แต่ ธรรมชาติที่ รู้แล้วเอามาคิดตึกตองปรุงแต่งในใจรู้แล้วมาคิดตึกแต่งปรุงแต่งในใจวิญญาณขันธ์เนี่ยในขันธ์ที่ห้าไปรู้ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเอามีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารเอามาคิดตึกตองปรุงแต่งในใจคิดตึกแต่งมูลในใจ แต่ใจอ่ะมันเป็นธรรมชาติรู้ว่าเนี่ยความคิดตึกตองปรุงแต่งเนี่ยมันเกิดดับ รู้อะไรแล้วก็มาคิดตึกตองปรุงแต่งในใจเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับ แต่ธรรมชาติที่เกิดดับ กับธรรมชาติที่ไม่เกิดดับไม่ใช่รู้ เพราะรู้เนี่ยมารู้ว่า ทุกปัจจุบันขณะที่วิญญาณขันธ์เนี่ย ไปรับรู้ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจจะต้องมีเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์มาประกอบรู้เสมอ มันจะรู้เดี่ยวๆโดยไม่มีเจตสิกมาประกอบไม่ได้เพราะเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้า ดังนั้นรู้อะไรทุกปัจจุบันขณะมันจะต้องเอามา คิดวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์ในใจเสมอ และธรรมชาติก็รู้ว่า ทุกขณะที่เอามาคิดตึกตองปรุงแต่งวิพากษ์วิจารณ์ในใจเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดดับ และรู้มันรู้แจ้งแบบนี้ รู้ว่า ทุกปัจจุบันขณะที่รู้ต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันนำมาคิดตึกตองปรุงแต่งวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยใน ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ธรรมชาติรู้ มันก็ได้แต่รู้ สังขารที่เกิดดับ และรู้ว่าสังขารเกิดดับเกิดดับในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับที่เรียกว่าวิสังขาร ธรรมชาติ รู้เนี่ย หรือนิพพานธาตุ เนี่ย มันจึงแค่รู้สังขารและวิสังขารว่าสังขารเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับที่เป็นวิสังขารทุกปัจจุบัน แต่มันเป็นธรรมชาติที่ที่เป็นนิพพานธาตุที่ได้แต่รู้ สังขารเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับ มันจะพยายามรังเกียจสังขาร และไปยึดวิสังขารซึ่งไม่เกิดไม่ดับมันทำไม่ได้เพราะธรรมชาติมันไม่มีตัวตนของรู้มันจึงไปรังเกียจ สังขารและพยายามมารู้และยึดวิสังขารไว้ มันยึดไม่ได้มันเป็นธรรมชาติได้แต่รู้ว่าสังขารเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับ ธรรมชาติที่ได้แต่รู้แจ้ง ในสัจธรรมความจริงของสังขารและวิสังขารเนี่ย และไม่มีผู้ยึดทั้งสังขารและวิสังขาร เป็นแค่รู้แจ้งในสัจธรรมความจริงของสังขารและวิสังขารธรรมชาติรู้เนี่ยเรียกว่านิพพาน นั้นนิพพานเนี่ยคือรู้นี่เองธรรมชาติรู้นี่เอง ดังนั้นผู้ปฏิบัติที่จะเป็นอวิชชาอยู่เนี่ย ทุกครั้งที่ฟังธรรมหลวงตาพูดอย่างเนี้ย อ๋อรู้แจ้งแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจโอ้ถ้าเราเป็นธรรมชาติรู้เราจะนิพพาน นี่คือข้อผิดพลาดมหันต์ และที่เป็นอวิชชามาแต่ดั้งเดิมแล้วก็ยังเป็นอวิชชาด้วยความโง่เรื่อยไป ว่าอ๋ออ๋อถ้าเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจแล้วหลวงตาพูดอย่างเงี้ย เราฟังหลวงตาพูดมาหลายครั้งแล้วไม่เข้าใจคราวนี้เราเข้าใจเลยเราเข้าใจเลยคราวนี้ เราเป็นธรรมชาติรู้ได้แน่เลย ถ้าเป็นธรรมชาติรู้สักแต่ว่ารู้เกิดอะไรขึ้นก็รู้สักแต่ว่ารู้เราจะนิพพานแง่ๆเลยคราวนี้ ยังโง่เหมือนเดิมนึกว่าตัวเองฉลาดแล้ว เพราะว่าธรรมชาติรู้นั่นแหละมันคือนิพพานไม่ใช่ เราไปหมายนิพพานว่ามันคือสภาวะอะไรแล้วเราก็จะไปเอามัน สุดท้าย เราจะมีตัวเราเนี่ย พยายามไปยึดถือสังขารแล้วหรือปฏิเสธสังขาร แล้วเราจะไปเป็นธรรมชาติที่เป็นวิสังขาร อย่างนั้นเราก็บอกว่า ไม่เอาหรอกเราก็ไม่ยึดถือตั้งสังขาร และไม่ยึดถือตั้งธรรมชาติที่เป็นวิสังขารคือธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ แต่เราจะไปเป็นธรรมชาติรู้ เห็นไหมเนี่ยพูดอะไรเนี่ย ถ้ามันยึดถือเป็นอวิชชาเป็นตัวตนนะ ไม่เอานี่ก็ได้อย่างนั้นเป็นนี่ โอ้เขาบอกว่าไม่ให้ไปยึดถือสังขารเฮ้ยสังขารมันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่อาจไม่เกิดดับได้ไม่อาจเกิดดับได้ที่เรียกว่าวิสังขารอย่างนั้นเราไม่ไม่เป็นสังขารแล้ว เราจะต้องพยายามฝึกให้ไปเป็นวิสังขารเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับมันจะได้ไม่ทุกข์ ธรรมชาติที่เกิดดับมันเป็นธรรมชาติที่เป็นทุกข์เพราะธรรมชาติเกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นทุกข์ธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับมันไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นเราไม่เป็นธรรมชาติ ที่เป็นสังขารและเรารังเกียจแล้วก็จัดการ กับสังขารทั้งหมดเพื่อให้เราอะไปเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขาร ที่เป็นวิสังขาร อย่างนั้นเมื่อเราเนี่ยไปปฏิเสธสังขารมันก็เท่ากับเรายึดสังขารและเราก็เมื่อเราปฏิเสธ สังขารทุกปัจจุบันเราก็พยายามดิ้นรนผลักไสจัดการกับสังขารเขาเท่ากับเราไปยึดสังขารและเราไปยึดวิสังขารไว้ด้วยสองฝั่งเลยพร้อมกันว่าเราไม่เอานี่แต่เราจะเอานู่น เราไม่เอาสังขารเราปฏิเสธสังขารเรารังเกียจสังขารแต่เราจะไปยึดธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ที่เป็นวิสังขาร เราอยากได้ความว่าง ที่ไม่สังขารเราได้ได้ความว่างที่ไม่สังขาร มันก็ยังมีอวิชชาคือตัวโง่ตัวเรา จะไปเอาอะไร ไปได้อะไรไปเป็นอะไรไปไปครอบครองเป็นเจ้าของอะไรอยู่ดี แต่พอพอฟังหลวงตาพูดบ่อยๆเข้าอ๋อเข้าใจแล้วว่าสังขารก็ยึดถือไม่ได้ถ้าไปรังเกียจสังขารเนี่ยยึดถือก็ไม่ได้ ถ้าไปรังเกียจสังขารเข้าความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เกิดดับทุกปัจจุบันขณะ ไปพยายามรังเกียจสังขารเข้า แล้วจะไปยึดถือวิสังขารความไม่สังขารหรือความว่างที่ไม่ปรากฏอะไรอ๋อหลวงตาพูดบ่อยอย่างเงี้ยมันก็คือยึดถือ รังเกียจสังขารรังเกียจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์รังเกียจ ผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะพยายามจะไปทำลาย ก็เท่ากับยึดถือสังขารและยึดถือวิสังขารไปด้วยเพราะว่าอยากจะทำลายสังขารเพื่อไปเป็นวิสังขารมันก็จะยึดถือทั้งสังขารและยึดถือทั้งวิสังขาร แต่อ๋อถ้าอย่างนั้นน่ะ ฟังหลวงตาบ่อยๆยึดถือสังขารก็ไม่ได้ยึดถือวิสังขารคือความไม่เกิดไม่ดับก็ไม่ได้ ยึดถือความว่างก็ไม่ได้ เพราะยึดถืออะไรผิดหมด เพราะว่าฟังหลวงตาหลายครั้งแล้วต้องเป็นธรรมชาติรู้ว่ารู้นั่นแหละคือนิพพาน นิพพานเนี่ยคือรู้ทุกปัจจุบันขณะที่ว่าสักแต่ว่ารู้หรือรู้ซื่อๆนิพพานโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เราเนี่ย ก็พยายามให้เราเนี่ยเป็นรู้ซื่อๆไว้สักแต่ว่ารู้ทุกปัจจุบันขณะ เราไม่ยึดถือทั้งสังขารไม่ยึดถือทั้งวิสังขารแต่เราเนี่ยจะไปเป็นรู้ซื่อๆ นึกว่าฉลาดแล้วยังโง่เหมือนเดิม เราจะไปเป็นรู้ซื่อๆ สุดท้าย มันก็มีเรายึดถือรู้ ไม่ได้เป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้ หลวงตาแจกแจงละเอียดทุกแง่มุม ไม่มีอะไรซ่อนเร้นไม่มีอะไรปิดบัง เหมือนเขี่ยขี้ผงในตาพวกท่าน แต่แม้แต่เขี่ยขี้ผงออกยังไงถ้ายังตาบอดอยู่ก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดี เมื่อฟังแบบนี้นะ ทุกครั้ง พอถึงวันรุ่งขึ้น มันจะมีผู้มาส่งการบ้านหลังใหม่ว่า ตอนนี้นิพพานหรือยัง ตอนนี้ ว่างเปล่าหมดหรือยัง ตอนนี้ไม่ยึดถืออะไรหรือยัง ในคนที่มาส่งการบ้านแบบนี้มันเป็นยังไง ช่วยดูหน่อยตอนนี้ หนูหรือผมเนี่ย ว่างเปล่าหรือยังสิ้นยึดถือยัง อันนี้มันเป็นอะไร เออมันก็เป็นอวิชชาชัดๆ มันก็ยังโง่เหมือนเดิม ฟังเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแอบมาหลังไมค์แล้ว ตอนไม่มีคนแล้วแอบมาหลังไมค์แล้ว ตอนเนี้ย หนูหรือผมอ่ะสิ้น ไม่ยึดถืออะไรยังว่างเปล่ายังตอนนี้หนูหรือผมเนี่ยปฏิบัติถูกหรือยังหนูปฏิบัติถูกหรือยัง ตอนนี้หนูปฏิบัติถูกยัง ตอนเนี้ย หนูเนี่ยสิ้นยึดถือยังตอนนี้หนูว่างเปล่ายังตอนเนี้ยหนูหรือผมนิพพานหรือยัง เขาไม่รู้ตัวเลย ไอ้ที่เขาพยายามมาแอบส่งหลังไมค์อะ ว่ามันมันมากไปด้วยอัตตาตัวตน แต่เขาอะ ยึดถือเป็นอัตตาตัวตนเต็มๆเพื่อจะไปเอาไปถึงไปได้ไปเป็น มันเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานเต็มๆอยู่เลย เขากลับไม่เห็นมันเลย เนี่ยถึงบอกว่าเขี่ยขี้ผงเข้าตาแล้วแต่ไปเขี่ยคนตาบอดมันก็ยังมองไม่เห็นเหมือนเดิมอยู่ดี แต่ผู้ผู้มีตาดีมีอยู่ ผู้ตาดีที่ตาไม่บอดมีอยู่ เพียงแค่ เขี่ยขี้ผงในตาออกได้นั่นแหละ ปกติขี้ผงเข้าตาเนี่ย มันเขี่ยเองถ้าไม่มีไม่มีกระจกส่องให้เนี่ย มันเขี่ยไม่ออก แต่ถ้ามันมีกระจกส่องให้ซะ มันมีกระจกส่องให้เห็นขี้ผงในตาตน มันก็เลยเขี่ย ขี้ผงในตาออกได้ เมื่อเขาเป็นคนไม่ไม่ใช่คนตาบอดเขาเลยมองเห็น ไม่มีอะไรมาขวางกั้นอีกต่อไป ขี้ผงที่ขวางกั้นในตามันได้หลุดไปแล้ว ด้วยกระจกที่ส่อง หรือมีผู้มาเขี่ยให้ เมื่อเขาไม่ใช่เป็นคนตาบอดเขาจึง เห็นแจ้งหรือรู้แจ้งขึ้นมา ด้วยใจเป็นคนใจไม่บอด จึงเป็นผู้รู้แจ้ง ดังนั้นเมื่อ อัญญาโกนทัญญะรู้แจ้งแล้วเนี่ย แล้วก็ นึกในใจโพล่งพอรู้แจ้งกันนะไม่ต้องนึกในใจพอรู้แจ้งกันนั่นแหละ พุทธเจ้าอัญญาโกสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาโกสิวัตโพโกณทัญโย พุทธเจ้าตัดเลย โกณทัญญะรู้แจ้งแล้วเนาะ รู้แจ้งแล้วเนาะ ก็ เขี่ยขี้ผงในตาเหมือนเขี่ยขี้ผงในตาเขี่ยขี้ผงในใจออกเท่านั้นแหละ ด้วยคำสอนพุทธเจ้า โกณทัญญะก็รู้แจ้งขึ้นมาเลย จากผู้ไม่รู้แจ้งเป็นรู้แจ้งขึ้นมาที เดิมชื่อโกณทัญญะพอเป็นผู้รู้แจ้งเลยได้ชื่อใหม่ว่าอัญญาโกณทัญญะ เพราะอัญญาแปลว่ารู้แจ้ง อัญญาโกณทัญญะ ด้วยคำกล่าวพุทธเจ้าว่า โกณทัญญะรู้แจ้งแล้วหนอ โกณทัญญะรู้แจ้งแล้วหนอจึงเปลี่ยนชื่อจากโกณทัญญะเป็น อัญญาโกณทัญญะ เป็นพระอรหันตสาวกองค์แรก ที่ทำให้มีพระพุทธพระธรรม ครับที่พุทธเจ้าตรัสสอนนำมาสอนถึงสัจธรรมความจริงนี้ แล้วเข้าถึงธรรมแท้ธรรมที่บริสุทธิ์ที่ได้แต่รู้ แล้วก็สุดท้าย อัญญาโกณทัญญะเป็นผู้รู้แจ้งก่อนท่านแรก ตั้งแต่พระโสดาบันก็รู้เป็นท่านแรกและสุดท้าย พุทธเจ้าตรัสสอนธรรมจักรกัปปสูตรเสร็จก็สอนอนัตตลกนสูตรก็บรรลุอรหันต์ เพราะฉะนั้น อัญญาโกณทัญญะจึงเป็นอรหันตสาวกองค์แรกที่ทำให้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นพร้อมกันในโลกครบสาม ความรู้แจ้ง ก็เกิดจาก พระพุทธเจ้ามาเขี่ย ขี้ผงหรือเสี้ยนแทงใจออกให้ หลวงตาก็นำพระสัทธรรมคำสอนออกจากพระทัยอันประเสริฐสุดของพุทธเจ้า มา เขี่ยขี้ผงในตาตาใจ ให้ ให้ตาใจของผู้ท่านทั้งหลาย รู้แจ้งแล้ว ก็เป็นธรรมหนึ่งเดียวกัน ไม่แยกไม่แบ่งแยก ธรรมพุทธเจ้าและธรรมของผู้ใดเป็นธรรมเดียวกัน รู้แจ้งแล้วก็รู้แจ้งธรรมเดียวกัน ดังนั้นคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์ จึง ไม่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ดังนั้นท่านจึง ถึงใจว่า พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ ชาตินี้ พวกท่านได้เกิดเป็นเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าตรัสว่า เป็นสิ่งที่ได้ยากที่สุดแล้วในโลก การได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็สอง การได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยากที่สุดในโลก บัดนี้ที่ว่ายากที่สุดในโลกยากที่สุดในโลก มันได้ประสบกับท่านหมดแล้ว ท่านจึงเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาบารมียิ่งนัก เพราะการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ยากที่สุดในโลก การที่ได้ฟังพระสัทธรรมคำสอน เป็นธรรมแท้นั้น ถึงซึ่งธรรมแท้ธรรมบริสุทธิ์นั้นยากที่สุดในโลก แต่บัดเนี้ย ท่านทั้งหลายก็ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ได้ ฟังพระสัทธรรม ที่ออกมาจาก ธรรมธาตุอันบริสุทธิ์นั้น จนเข้าถึงธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ ก็เป็นที่สุดของที่สุดแล้ว การเกิดมาในชาติเนี้ย ก็เพื่อนำบุญวาสนาบารมีทั้งหมด ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้มีโอกาสได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนจนถึงธรรมอันเป็นที่สุด ที่สิ้นความยึดมั่นถือมั่น ที่ได้แต่รู้เนี่ย มาให้เป็นจริง ขึ้นที่ใจของพวกท่านทั้งหลาย ก็เรียกว่า ได้เกิดมาในชาตินี้ สมบูรณ์ที่สุด ทุกประการ บุญวาสนาบารมี ความรู้ความสามารถ สติสมาธิปัญญา ที่ได้โชควาสนาบารมีได้เกิดเป็นพระพุทธศาสนา มีผู้สอน มีผู้ชี้แนะพระสัทธรรมคำสอนเข้าถึงจนรู้แจ้งในพระสัทธรรมได้ รู้แจ้งในธรรมธาตุเข้าถึงธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ได้ นั่นแหละ ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมด ที่ ยาวนานมาเป็นอสงไขย ไม่มีผู้ใดต้องกลับมาใช้อีกต่อไป ใช้มันหมดไปสักครั้งเดียว ในครั้งนี้ แล้วก็จบหมดสิ้นไป เข้าถึงธรรมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรู้ คู่ธรรมชาติอย่างไม่มีตัวตนเป็นหนึ่งเดียวกับ ธรรมธาตุ ที่ปราศจากตัวตน ที่จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดให้เป็นทุกข์อีกต่อไป ดังนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เมื่อท่านเข้าถึงธรรมธาตุที่ได้แต่รู้ที่ปราศจากตัวตนของผู้รู้แล้ว เข้าถึงธรรมธาตุแท้ที่บริสุทธิ์แล้วปราศจากตัวตน ของผู้ยึดมั่นถือมั่นแล้ว เมื่อท่านจะสิ้นอายุขัย ธาตุขันธ์จะแตกดับ จึงมีบันทึกไว้ว่า เราเกิดมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราทุกข์มามากเหลือเกิน ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราไม่เกิดมาให้เป็นทุกข์อีกต่อไป มีอยู่ใน บันทึกไว้ของหลวงปู่เทศเทพรังสีวัดหินหมากเป้ง และหลวงตามหาบัวยาสัมปันโนเนี่ยแล้วก็ท่านอื่นๆอีก ท่านได้แต่รู้ แต่ท่านไม่ยึดถือครอบครองสิ่งใดสักอย่างเดียวแม้แต่นิพพาน ก็คงปล่อยให้นิพพานเป็นนิพพานไป โดยไม่มีผู้ยึดถือครอบครองนิพพาน ก็อนุโมกับอนุโมทนากับพวกท่านด้วย ขอคุณพระ พุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะจงคุ้มครอง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้